ไดสตาร์ท บิ๊กเอ็ม อาการของไดค้างจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็ถ้าสาเหตุที่ไดค้างครับนะผมจะบอกสาเหตุนะครับไดค้าง เฟืองนะอ่าลูกปืน ลูกปืนเอ่อเฟืองนะครับเฟือง ลูกปืนแตกนะครับนี่แตกทางนี้นะครับแตกนี้นะครับแตกนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ถอดให้ดูนี่ถอดน็อตตัวนี้นะครับ เนี่ยทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปวิดีโอแล้วครับเพราะว่า ไปถอดไดเข้ามา ทีนี้ เวลาซ่อมกลัวเจ้าของรถเขาว่าทำไมซ่อมแพงจัง ในนี้ก็ต้อง save ตัวเองนะครับช่างก็ต้อง save ตัวเองนะครับก็ถ่ายวิดีโอลง YouTube ไปเลย เพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ว่า อ่ามันเสีย ทำไมซ่อมแพงจังมันเสียตัวไหนตัวไหนเราจะได้อธิบายถูกนะครับนี่ครับ นี่ ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว นี่เฟืองตัวนี้นะครับ เนี่ยลูกปืนเฟืองนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับลูกปืนตัวนี้แตก อันนี้น่าจะน่าจะเป็น เบอร์ สุอ่าแปด อะไร หกศูนย์แปดนะครับหกศูนย์แปดนะครับเบอร์นี้แตกนะครับมันไปขัดอยู่กับ ขัดอยู่กับไอ้ตัวนี้นะครับนี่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 ตัวนี้นี้นะครับแต่แต่จะงัดออกมาดูนะครับเบอร์สิบ เสียงมันจะดังมากเลยนะครับก็ต้องคอยสังเกตนะครับเสียง เวลาเหมือนกับไอ้ ไดค้างนะครับไดค้างแบบนี้อาการของไดค้างนะครับแต่มันค้างอยู่สาเหตุมันค้างอยู่ลูกปืนแตกนะครับลูกปืนแตก ถ้าไดสตาร์ท ถ้าเสียงดังผิดปกติเราก็ต้องให้ช่างเขาดูเลยนะครับหรือดูเองนะครับ นี่ครับเราก็ต้องถอด ลูกปืน แตกตับเดียว เสียตังค์เป็นพันเลยนะครับถ้า ถ้าเสียงดังไม่นิ่มไม่นวลเราก็ต้อง เราก็ต้องให้ช่างเขาดูก่อนนะครับ แทนที่เราจะเสียแค่หลักร้อยอันนี้เป็นหลักพันเลยนะครับเนี่ย
มาเลือกกันได้เลยจ้า
นี่ครับนี่
จะซื้อหนึ่งอัน
นี่ครับลูกปืนแตก
หรือซื้อไว้ขาย
เนี่ยครับลูกปืนแตกนะครับแตกนี่ครับ
หรือไปเป็นของฝาก
ลูกปืนแตกเฟืองตัวนี้นะครับ นี่มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่หกศูนย์แปดนะครับลูกปืนหกศูนย์แปดนี่มันไปขัดอยู่กับไอ ตัวเตะนะครับตัวเตะ ตัวเตะนะครับตัวเตะนะครับ จะขัดเตะแล้วเฟืองเฟืองตัวนี้มันดีดออกมานะครับ ตัวนี้ก็อาการหนักหน่อยนะครับอาการหนักหน่อย ต้องเปลี่ยนทุ่นนะครับเปลี่ยนทุ่น ลูกปืนใส่ตัวเก่านะใส่ตัวเดิม ต้องเปลี่ยนทุ่นแล้วเปลี่ยนลูกปืนนะครับเปลี่ยนลูกปืนตับนี้นะครับหกศูนย์แปด แล้วก็เปลี่ยนฐาน นี่เปลี่ยนฐานนะครับเปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานเปลี่ยนซองฐานด้วยนะครับซ่อมไม่ได้นะครับนี่ซ่อมไม่ได้นะครับมีเปลี่ยนนะครับ อ่า ถ้าเสียงดัง กากกากกากหรือดังแบบอ่าน่ารำคาญนะครับเราให้เราจอดดับเครื่องจอดดูก่อนนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะระเบิดแบบนี้นะครับระเบิดอย่างนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับมันจะระเบิดนะครับก็เรียกว่าทุ่นระเบิดหรือ ไดค้างนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนทุ่นใหม่นะครับทุ่น ก็นี่นะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับต้องเปลี่ยนทุ่นใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาบอกว่าสาเหตุของไดสตาร์ทค้างนะครับมันจะอาการมันจะเสียงดังกากกากกากเลยนะครับเสียงดังแรงมากนะครับให้เราสังเกตนะครับให้เราสังเกต ว่า ให้เราสังเกตแล้วเราก็เจาะดับเครื่องดูนะครับว่ามันเป็นกับอะไรแล้วก็ให้ช่างเขาดูนะครับให้ช่างเขาดูให้นะครับ หรือเราถอดมาดูเองก็ได้นะครับถ้าดูคลิปนี้จบก็ต้องถอดดูถ้า ถ้าใครติดตามผมก็ถอดเองได้แล้วนะครับผมบอกวิธีถอดวิธีหรือวิธีประกอบวิธีซ่อมนะครับผมบอกอยู่ในคลิปนะครับ หลายคลิปนะที่ผมบอกนะครับก็กดติดตามไว้นะครับซ่อมเองได้นะครับ อันนี้ก็ แทนที่เราจะเสียราคา ราคาหลักร้อยอันนี้หลักพันเลยนะครับตัวนี้ก็พังนะครับ เฟืองก็พังไอ อันนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับเห็นไหมนี่ครับ ฟีนนะอันนี้ก็เรียกว่าฟีนคอยนะครับฟีน ฟีนตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ตัวนี้ก็เปลี่ยน ก็หมดหลายนะครับลูกนี้หมดหลายนะแค่อาการดังแค่ลูกปืนแตกตับเดียวเสียเงิน เป็นพันนะครับหลักพันขึ้นนะครับหลักพันขึ้นนะครับ นะครับพันหนึ่งก็ไม่น่าจะอยู่นะครับเนี่ย หลักพันขึ้น ให้เราสังเกตนะครับถ้าเราไม่อยากเสียตังค์ให้เราสังเกต รถของเรานะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มรุ่น รุ่นเก่าหน่อยหรือฝาแดงนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับฝาแดงเราก็โอ้โห อาการหนักอยู่ครับคันนี้ครับก็ถ้าใครติดตามผมไว้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับผมจะ บอก มาบอกเรื่องมีความรู้การเกี่ยวกับรถนะครับเกี่ยวกับรถแล้วก็ ในวิดีโอ short ก็ สนุกสนานนะครับสนุกสนาน คลายเครียดนะครับวิดีโอ short นะครับถ้า ในวิดีโอยาวก็มีความรู้นะครับมีความรู้การ ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ถ้าไปไหนผมจะก็จะลง ลงนะครับ ลงให้ว่าที่ท่องเที่ยวตรงไหนนะครับ จะสนุกแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์ถามมาว่าอ่ายากไหมที่ผ่านกฎการสร้างรายได้ใน YouTube ก็ไม่ยากนะครับ ก็ผมก็ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็มีอะไรผมก็ถ่ายมีความรู้นิดๆหน่อยๆผมก็ถ่ายลงลง YouTube ไป แล้วถ้ามีคนดู ถ้ามีคนดูแล้วก็ ครบ สี่พัน ชั่วโมงก็ ก็ผ่านเกณฑ์นะครับ เอ่อแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่า ถามว่าเอ่อทำไม ไอ้พูดเรื่องช่างเขาก็ทำเองหมด แล้วแล้วเราจะมีรายได้เขาไม่มาซ่อมหรือเขาซ่อมเองหมด เองหมดแล้วเราเราจะมีรายได้ยังไง มีครับผมมีรายได้คือเนี่ยในขณะนี้ท่านถ้าถือถ้าดูคลิปผมหรือถึงถึงตอนนี้ก็ ผมก็ได้แล้วยอดวิวหนึ่งวิวนะครับเพราะว่าถ้ามียอดวิวเขาโฆษณาขึ้นนะครับ โฆษณาขึ้นคือผมจะได้ ค่าโฆษณาที่โฆษณาขึ้นที่ท่านกดกดข้ามนะครับ มีปุ่มกดข้ามนั่นแหละ อ่า ก็ถ้าท่านกดข้ามผมก็ได้น้อย แต่ถ้าท่านไม่กดข้ามหรือสงสารผมก็ดูไม่กดข้ามนะครับ ก็ผมจะได้เยอะหน่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาบอกอย่างนี้ครับ ถ้าใครอยากจะทำ YouTube ก็ก็ก็ปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับลงแบบไหนคลิปแบบไหนนะครับ ผมจะบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะครับ ว่าวิธีการผ่านกฎ สร้างรายได้ใน YouTube นี่ก็ เขาจะมีกฎอยู่ว่า สี่พัน ชั่วโมง ผู้ติดตาม หนึ่งพัน ภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าได้ผู้ติดตาม หนึ่งพัน แล้วมีคนดูคลิปยาวนะครับ คลิปยาว สี่พัน ชั่วโมงนะครับ สี่พัน ชั่วโมงภายใน หนึ่ง ปี เขาจะมีปุ่ม สร้างรายได้ให้ ให้เราเลยนะครับ เราเราก็ไปสมัครสร้างรายได้นะครับ ครับก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยเด้อ แล้วใครอยาก รู้เรื่องของ YouTube ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ หรือเรื่องรถก็ได้นะครับ รถ รถสตาร์ทเสียงดังแบบนั้นแบบนี้ก็ถ้า ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับ ถ้าไม่รู้ผมก็จะ หา ผมจะศึกษาแล้วก็มาตอบให้ท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ